<laughs> คอสเพลย์งั้นเหรอ <laughs> ได้ฉันจะคอสให้เป็นแบบอลังการกันช่าง <laughs> ได้เวลา ฉายแสง อัสดง <laughs> มีชุดแล้วซื้อมาเมื่อวาน <laughs> เอาละ <laughs> เจอกู นี่ อย่างจับ อ๋อไม่มีใครเห็นสินะ ไม่มีใครเห็นสินะ <laughs> เออ <laughs> ไม่มีใครเห็น <laughs> เดี๋ยว เอาละ ไหนๆก็คอสเพลย์แล้ว
ไปเป็นผู้หญิงอะโอ้ไม่เก็บ
พิกาจู
เนี่ยสรุปเอาอะไรเนี่ย
ปิกาจ้ะ
ที่คอส ใช่ไหม ที่คอสใช่ไหม
อ่าเรียนทุ่มห้าสิบ
ปิกา
เอาเป็นว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าวะ
ที่เกียจ
เออเจอกันเจอกัน
เจอกันครับผม
ฉันอยากเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะร้อน
ไอ ค่อยถามอีกทีอ่ะคือว่า
ใช่เอาปิกาชูไปแถวนี้วะ
ปิกาปิกา
เดี๋ยวนะคุณคุณเหมือนรุ่นรุ่นน้องจีเซีย
อืมบ้านไฟนี่
ฉันเองคุณพี่
อ๋อ
อืมชุดสวยดีนะเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว เฟี้ยวมากเลย
ที่ทำฟ้าผ่าได้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่มีสายฟ้ารอบฟ้าก็ได้นะ แปลงร่างกัน
รุ่นน้องไม่แต่แปลกๆเนาะ อ๋อโอ้โห
แปลกอยู่แล้วอ่ะ
แน่ความเป็นพิกาจูแล้วนะพี่ชาย
ปิกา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 
จะเบียวไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ย โอ้ยปิกาจู
โอ้โหนักเรียนมีเขา
โอ้ย ปิกาจู
สมกับสมกับเป็นหัวเลยเอ้ยสมกับสีหัวเลยนะพี่ชาย
ปิกาเป็นจู
ปิกาปิกา
ตัวอ้วน ตัวอ้วน
ฉันไม่อ้วน
อ้วนจริง โอเคกินข้าว
ปิกาปิกา เอาล่ะฉันชื่อซันโซกะนะ ฉันเป็นปิกาจู
จ้า
ไงไอ
สวัสดีครับ
เป็นไงฉันคอสปิกาจู
โอ้จะเป็นปิกาจูไง
ปิกาปิกา
เราเรากินได้ไหม
ทักไปทั่วเลยนะพี่ชายมามาอุ้มมา
เฮ้ยจะจะพาฉันไปไหนอ่ะ
ไปตกถังลาวามั้งนะ <laughs> เอาดีๆไม่ไม่พาตกถังลาวาแล้วไม่พาแล้วเอามาดีๆมา
เป็นปมไง
มา
ปิกาจูปิกาปิกา
จับกิน
อยากคอสอะ
ไปเลยคอสเลยคอสเลยแต่พออีไม่เห็นนะ
เป็นไงอ่ะฉันคอสปิกาจู
เอานายเริ่มคอสเหรอ งานเราเริ่มตอนไหน
เห็นพออบอกว่าอ่าจะคอสก็คอสเลยตัวอย่างนี้
เอ่อเป็นหมีกิลลี่เนี่ยหลุดมาจากนอกโรงเรียน
อ๋อ
หลุดมาจากนอกโรงเรียนอ่ะเข้ามา
โอเคปิกาปิกา
แปลงร่างสิตัวเล็กอ่ะ
ได้สิเพชรชิน <laughs> ร่างของข้า
ฉันก็มาโดนรับปิกาจูขนาดนี้ละ
คุณพี่คิดว่าไงครับ
ดีแล้วน่ะฉันจะไม่โดนว่าปิกาจู
โอ้คุณพี่โดนดีเฉยอ่ะ
เอ่อ ChatGPT สอนแต่งนิยายความรักหน่อยมันแต่งมาให้เลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ปิกาปิกา
ปิกาจู
ปิกา
ไปแต่งในบ้านท่านแต่งบ้าน
ปิกาปิกา
เข้าเข้าบ้านไปแล้วก็ไปแต่ง
ปิกา
อันนี้ก็ไม่ได้ไปเนี่ยไปส่งพี่เฉย
ปิกาจู
อันนี้ไม่ได้แต่ง
ปิกาจู
ปิกาปิกา
ไปเลยเนี่ยมันจะรวมอีกทีตอนวันเอ้ยตอนตอนนี้แหละไออีกสิบนาทีอีกยี่สิบนาทีมั้งในห้องสมุดอ่ะป้าพี่ไปแต่งตัว
ปิกาจูปิกาจู
ปิกา
ไม่จูเหรอ
ปิกา
อะไรไฟฟ้าแสนโบลต์โอ้ย
อะไรเนี่ย
ปิกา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 
โอ้ย
ปาปิก้าอ๋อไม่ใช่
โอ้ยปิก้าเทเวิร์ก
What the heck
ปิกา
แล้วคว้าคว้าผ่าอย่างนี้ทำไงอะ
โอ้โหสีไม่เข้ามาไปด้วยนะ
ปิกาปิกานารูโตะนี่
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดนะ
What the heck เดี๋ยวนะ
มันคงไม่บ้าหรอกใช่ไหม
ฮะอะไร
นายแต่งเมดหรือฮาม
คอเทน่ะคอเท
โห ฉันน่ะคอสเป็นพิกาชูเลยนะ
โอเคเลยเรารู้สึกค่ายกับตัวเองยิ่งหายเลยโอ้
ปิกาปิกา
ปิกา
จะจะไปไหนเนี่ย
ห้องสมุด
แล้วห้องสมุดไปทางไหน
เห็นบอกว่าไปตรงนู้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวข้าจะไปบ้านชีวิตสักแป๊บนึง
ฮะไปไหนนะ
ไปบ้านชีวิตไปพาคนไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคเจอกัน เอ้า
จะโดนปะเนี่ย จะรอดปะ
ยังไงข้าถูกส่งไปเซิร์ฟข้าถูกส่งไปเซิร์ฟวี
เอา
จะหาถามคนก็หาถามไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นดี
นี่ข้าถามได้หน่อย ห้องสมุดไปทางไหนแล้วครับ
ทางนู้นเจ้าเดินมาทำไมทางนี้เนี่ยกลับไปทางนู้นแล้วเจ้าตามมาเลย
นี่คุณพี่คอสเป็นคาสึฮะหรือเปล่าเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปไม่ทันออก
คาซึมะแบบว่า แลดูเป็น เอ่อ คนที่แบบทุกคนจำได้เยอะอยู่นะนี่
ก็แย่แล้ว
ตอนตอนนี้ดูเป็นกุลสตรีจัดเลย
ถ้ามีนี่คอสตัวละครดังนะนี่
นายคอสตัวอะไรเมียบิ
แค่แค่เอา ชุด นักเรียนมาใส่แบบเละเทะแค่นั้นเอง
อ๋อ เป็นไง ชุดสั้นอ่ะ
ก็ น่ารักดีนี่ เหมือนมาสคอตเลยอ่ะ
ขอบใจ
เมเจอร์ขี้โม้เมเจอร์ขี้โม้
เช็คนะคะผอนะคะจะเรียกบ้านแต่ละบ้านนะคะเพื่อมาดูว่าแต่ละคนนั้นแต่งตัวเป็นอะไรนะคะโดยที่หลังจากที่ผอเรียกบ้านไหนเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกบ้านนะคะขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ
บ้านไฟรอเปื่อยอีกแล้ว บ้านสุดท้ายอีกแล้ว อะไรอะไรก็สุดท้ายแม่งแข่งก็ได้แค่ที่สองชีวิตโอ้ ท้อว่ะ แข่งชาติที่แล้วก็ตายโอ้ชีวิต อ๋อโทษทีโทษทีทำไมชุดใคร
รุ่นพี่ทารอน สวัสดีครับรุ่นพี่ทารอน
เดี๋ยว
เก่งจัดอะ
เยี่ย มึงใครเนี่ย
เอารุ่นพี่ทารอนลืมผมเร็วมือ
ใครเนี่ยมึงจำได้มึงได้มั้งสีผมมึงก็เปลี่ยนฮัลโหลมึงใครเนี่ย
เก่งจัดอะ
ซามูเอลครับ
มึงคอสยังไงให้มันเหมือนขนาดนี้
อ่ะไอ้ซามูเอลเหรอเนี่ย
ไม่นะกูจู
พิกาจูดูแปลก
ๆพิกาจูพิกาจูดู
แปลกเหรอ
อันอันนี้ชุดจากไหนดีครับนี่
อ๋อชุดชุดจากแอตเลติกครับ
นั่นมันพระเอกโดจิน
หา
เมื่อกี้พระเอกโดจิน
ตกใจหมดเลย
ปกติ
เป็นชายไอ้หน้า นี่นายแต่งหญิงเหรอนี่
แต่งชายเป็นชุดพี่สาวฉัน
โอ้
ก็บอกว่าแต่งตามพี่
กล้าบึกบึนเลย
คอสเป็นพี่ตัวเอง
โอ้โห
บอกมาได้ว่าพี่แต่งตัวอ่อยเลย
เพอร์ซี่นายฝึกมานานเท่าไหร่เนี่ยกล้าบึกบึนขนาดนี้
คอสตะคอสเพย์ตามพี่
อ๋อ
ตามพี่เป็นคนยังไงครับเนี่ย
ให้พี่โยนเสื้อให้ปุ๊บใส่เลย
ยังไงนะ
เงยหน้าหน่อยเร็วเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
แต่ก็ดูน่ารักดีนะ
เร็ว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 
คิดว่าแต่งเข้าอีกดีนะ
แต่ก็น่ารักดีนะ
หน้าเงยหน้าขึ้นหน่อยนะครับ
อ้าวิ่งช้า
เงยหน้าขึ้นหน่อยเร็วคนเก่ง
เงยหน้าขึ้นหน่อยนะ
นี่ไงน่ารักจะตาย
เออมึงเอาไปเลยกูไม่ห้ามแล้วกูให้ อันนี้เป็นอะไรครับนี่อันนี้เป็นอะไรครับนี่
เจ้าคาถาที่
ชาโด
เดี๋ยวนะ ชาโดการ์เด้นเฮ้ย
วันว่าชาโดการคาถามันไม่คมดิ
คาถามันไม่คมแล้วมัน
ตายเหมือน
มันทรมานแบบทรมานมากเลยใช่ไหม
ไหนโชว์ท่าสักหนึ่งท่า
เอาแบบว่าแอลกอฮอล์ราดลงไปด้วยนะ
มีท่า
มาซิกุระใช้ไม่โหลดแล้วนะฉันขอโทษด้วยซิกุระใช้ไม่โหลดแล้ว
บ้านไฟบ้านไฟขึ้นมาเลยค่ะบ้านไฟ
จริงด้วยว่ะ
บอกแล้วเป็นไงผม
อยู่
ไปก่อนนะไปไปไป
บ้านไฟมาแล้วขึ้นไปยืนด้านบนเลยอ่าเติมไปใครคะ
ตัวเองชาติที่แล้วครับ
โอเคเติมไปใครคะ
เซบาสเตียนครับผม
โอเคเติมไปใครคะ
พิกาชูครับ
ตัวเคี้ยอะไรเนี่ยโอเคแต่แต่แต่เป็นใครคะ
ลอมจากรีซิโร่ครับ
อ๋อเราจากรีซิโร่โอเคแต่เป็นใครคะบ้านน้ำโอเคเรียบร้อยไปแยกย้ายไปหาคนที่ที่ที่คิดว่าแต่งตัวดีที่สุดในบ้านมา
ครับบ้านไฟครับ
เออบ้านไฟโทษดีไปหาคนที่คิดว่าแต่งตัวดีที่สุดในบ้านมาไปบ้านไฟแยกย้ายจ้ะ
นี่ครับพิกาชู
บ้านแสงขึ้นมาเลยให้ไวพิกาจูน่ารักว่ะ ไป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 
ถ้าไม่ได้เขิน
ชนะชัวร์โอ้โห
ไป
ต้องพูดรัสเซียด้วยต้องพูดรัสเซียด้วย
ตัดสินใจได้แล้วไปเลย
ของยากเลยไม่ถ้าถ้าเขาเรียกเราไปเลยนะปิยะโอเคไหมโอเคไหมปิยะ
อย่าบิด
ถ้าเรียกแล้ววิ่งไปเลยนะปิยะ
ทารอนทารอนทารอนเราเราอาจจะสู้สู้อาเธอร์ยากอาเธอร์เอาท็อปฟอร์มมาก
โอ้โห
ปิกา
ปิกาจู
What the heck ปิกาปิกา
ปิกาปิกา
ปิกาปิกาจู
โอ้ยปิกาจู นายใช้ท่าที่สองให้ดูหน่อย
เห็นไหม
ไฟฟ้าแสนโวลต์อ่ะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
เฮกัส
เฮ้ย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 
เก่ง
เนวิส
ตัวเองนะมั้ง
เลิก
เห็นบอกไปเผาเงือกด้วยกัน
นายคอสเป็นตัวอะไร
ฮะ
โอเค
เนวิสนายคอสเป็นตัวอะไร
เป็นดั้งเหินเนาะ
อ๋อ
ตัวละครอะไรจ๊ะ
แล้วไออ่ะ
คอสเป็นจอมเวทสร้างจากดันเจียนเมจิ
อ๋อ
อะไรนะ
เป็นไงชุดคอสของฉันน่ะ
โอเคตัวละครอะไรจ๊ะ
โอ้ยแย่
เห็นพอยังทักเลยตัวเลย
ฮัลโหล เฮ้ย
คนที่ถูกเลือกไปน่าจะเป็นคนที่แข่งมาค่ะ
เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ
อ๋อ โอเคไม่เป็นไร
พอพอเดี๋ยวพี่พอเดี๋ยวพี่ผมขอโทษพี่
มีคนโดนฆาตกรรม
แต่ตัวละครอะไรจ๊ะ อ่าฟังฟังฟังโอเค ตัวตัวละครอะไรจ๊ะ
กินได้ไหม
โอเค
ไม่ได้ แข็ง
โอเครีวิวเทมเพลตโอเค
มันเป็นไรมีวิธีทำให้นิ่มอยู่
ฉายไรตาตัดโดจินเหรอ โอเคเรียบร้อยทุกคนแยกย้ายได้เดี๋ยวรอฟังประกาศเอานะ ไหนใครจะแต่งตัวเป็นปิกาจูอ่ะ นั่นปะ
นี่พอตัวหายอยู่
ไหนเราแต่งตัวเป็นปิกาจูอีกรอบสิ
แล้วก็เห็นเป็นปิกาจู
เฮ้ยปิกาจู
เอาเหรอ เฮ้ย
ปิกาจู ไม่รู้ว่าผัดเผ็ดปิกาจูเป็นไง อร่อยไหม
น่ารักอ่ะ
ดูเต้นดิ
น่ารักอ่ะ อันเนี้ยน่ารักจริงให้เลยเลยสุดๆ
บ้านไหนที่เป็นหมาอยาก
เนี่ยแล้วส่งปิกาจูมาบ้านนึงชนะขาดแล้วเนี่ย
ชาชาบ้านไหนที่เป็น
เพราะที่ตะกี้ของข้างอ่ะ
บ้านไหน
บัตรไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ได้พูดเลยว่าบ้านไหนชนะ แหมมันช่างเป็นการตัดสินใจที่ยากเย็นเหลือเกินนะคะพอดีบ้านนี้กับบ้านที่หนึ่งคือ แหมพอๆกันเลยนะคะแต่ว่า ก็ต้องยอม
ใช่
ไปนะคะบ้านที่ที่สองในครั้งนี้นะคะได้แก่บ้านไฟค่ะโดยส่วนตัวผอชอบการเลือกสีมากเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าการเลือกสีของบ้านไฟในครั้งนี้คนที่ได้เป็นตัวแทนออกมา น่ารักมากนะคะแถมมีรายละเอียดดีเทลที่เนียบนะคะดีสุด
ๆจะไปเกิดไหนนะ ปิกาจู
เฮียโดนหออสม
ฮะ ไปแล้วปิกาจู
ปิกากะ
โอ้
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี่นี่
ทำไมเขาเป็นยังไงเหรอ
อะไรเหรอ
อ๋อ ปิกาจูแตกหนุ่มแล้ว เสียงแตกหนุ่มแล้วนะปิกาจู
ปิกา
ฝนหยุดตกแล้วจ้ะค่ะ
โอ้จริงด้วย มันก็จะตกทั้งวันเลย
เออคิดเหมือนกันไง
เหมือนกันเลย
ขอไว้ ไอ้ตูด จับตูดหน่อย
กาดหาง
จับ
มันแข็งอ่ะ
ก็ไม่ใช่บอกนี่
อ๋อ
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
อย่าพลาดพี่
อย่าฆาตกรรมกัน
สู้ๆนะ เกิดไม่ไกลหรอก
เกิดไม่ไกลหรอก
กับตาย
ไม่เคยดูย่างอร่อยไหมนะ
ไม่เลย
เหมือนหนูนาย่างไหม
หนูหน้าย่างเหรอ เฮ้ยจีเซียมีหางด้วยโอ้ยดิจีเซียโดนแทง
จีเซีย จีเซียเป็นหนูนา
เขาจุดจุดจุดอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะสิโอ้ มูยว่ามูเฟิร์สอีกที
มีความสามารถแต่ได้แค่ที่สอง
ทำยังไงก็ไม่ชนะสักที
จีเซียย้ำตัวเองจ้า ภาพจำยังชัดเจนเลยนะ
โอ้
ต้องไปหาหมอ
จำยังชัดเจน
พี่ก็จูไปหาหมอ
ฉันไม่ทนไฟ
อะไรเหรอ
ใช่
ทำอะไรมาถึงต้องไปหาหมอเลยจ้ะคะ
ร่างกายฉันไม่ทนไฟ
อ๋อเออว่ะ เดี๋ยวจะพาไป วูด ขนส่งปิกาจู
เกียงกะดีเหรอ
ฮะ
เกียงกะดีเหรอ
อ๋อแกงกะหรี่
อืม อันนี้คุณพี่ทำเองเหรอ
ค่าทำขวัญค่าทำขวัญ
โอเค งั้นไปก่อนนะคุณพี่
ไว้เจอกันจ้ะ